สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ประจำช่วงเย็นย่ำค่ำมืด วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับ ผมแอดมินรุตสิทธิคนจน คนนี้คนเดิมครับ จากในภาพเรื่องของกระแสลมบนชั้นมรสุม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ความเย็นในวันพรุ่งนี้เช้า จะเริ่มมีความแตกต่าง และสัมผัสได้อย่างชัดเจน ถ้าเทียบกับช่วงเช้าของวันนี้ที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาจากประเทศจีน ปกคลุมในส่วนของทางประเทศไทยตอนบนและทางทะเลจีนใต้ หรือกระแสของลมระดับบนที่มีความเปลี่ยนไป ฉะนั้นก็จะหมายความว่าอากาศในประเทศไทย อุณหภูมิจะสูงขึ้น หรือจะมีอากาศที่อบอุ่นขึ้น ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ ฉะนั้นด้วยความห่วงใยก็ขอให้ท่านผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ เพราะว่าอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้ว ซึ่งถ้าหากว่าเราเล่นโมเดลนี้ต่อไป ในเรื่องของกระแสลมบนชั้นมรสุม ในช่วงตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ท่านผู้ชมเห็นอะไรทางด้านขวาของหน้าจอหรือเปล่าครับ หรือก็คือแถบมหาสมุทรแปซิฟิก ทางด้านตะวันออกของทางประเทศฟิลิปปินส์ใช่ครับ บางท่านไปได้ยินข่าวว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือก็คือพายุนั่นแหละครับที่จะเกิดขึ้น ความจริงแล้วจะเป็นเช่นไร จากการอัปเดตล่าสุด ว่าที่พายุลูกนี้มีโอกาสมากน้อยเพียงใด จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ สภาพอากาศในประเทศไทย ตั้งแต่วันนี้และอีก 7 วันข้างหน้าจะไปเช่นไร และทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับผม รุต สิทธิคนจน คลิปนี้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้ง กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาร่วมกันคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ วันนี้เป็นเช่นไรกันบ้างครับ ยังคงมีอากาศหนาวเย็นกันอยู่หรือเปล่า บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น เริ่มอ่อนกำลังลงหรือยังครับ อากาศเริ่มอบอุ่นขึ้นหรือยัง หรือพื้นที่ใดยังคงมีฝนอยู่ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนรายงานกันได้ ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแอดมิน ขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้านะครับ ขอบคุณครับ ในช่วงแรก แอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศหนาว ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นถึงหนาว เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ได้แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และภาคใต้ตอนบน ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น รวมทั้งระวังอันตรายจากอัคคีภัย เนื่องจากสภาพอากาศแห้ง สำหรับภาคใต้มีฝนน้อย แต่ยังคงมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ฝั่งตะวันออก เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบน และห่างฝั่งทะเลอันดามัน คลื่นสูง 1-2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังไว้ด้วยครับ ภาคเหนือ อากาศหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 11-14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด และมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 2-10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 25-28 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 4-10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 12-15 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 13-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 14-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด 16-19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จากนั้นแอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตต่อในส่วนของลักษณะอากาศจากการอัปเดตของแบบจำลองนะครับจากการอัปเดตของโมเดลล่าสุดพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงกันก่อนถ้าเปรียบเทียบกับช่วงเช้าของวันนี้ที่ผ่านมานะครับใช่ครับก็คือวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 นะครับที่ผ่านมาเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าสเกลที่เป็นสีน้ำตาลก็คือแทนค่าของความเย็น ที่ปกคลุมบริเวณทางประเทศไทยทางตอนบนนั้น มีกำลังค่อนข้างแรง หรือว่าจะดูเปรียบเทียบจากเส้นไอโซบาร์ ในเรื่องของเกณฑ์อากาศเย็นก็ได้ที่ ดันลงมา จากประเทศจีนนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเล่นโมเดลไปดูในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ใช่ครับก็คือวันจันทร์ที่ 12 มกราคม 2569 ไม่ว่าจะเป็นเฉดสีน้ำตาล เฉดสีน้ำตาลก็จะมีกำลังอ่อนลง นะครับจะเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะครับกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเห็นไหมครับความเข้มมันจะแตกต่างกัน ในช่วงของช่วงเช้าวันจันทร์พรุ่งนี้นะครับ เฉดสีน้ำตาลก็จะมีกำลังค่อนข้างอ่อนหรือว่าเส้นไอโซบาร์ จะเริ่มมีความห่าง แล้วก็เกณฑ์ของเส้นไอโซบาร์นั้นที่พาดผ่านอยู่ทางประเทศไทยทางตอนบนก็อยู่ในเกณฑ์แค่ 1,018 เท่านั้น นะครับที่ลงมาปกคลุมทางประเทศไทยทางตอนบน นี่คือบ่งชี้ได้ว่า ความเย็นนะครับเริ่มมีกำลังอ่อนลงถ้าเทียบกับช่วงเช้าที่ผ่านมา ทีนี้ถ้าเรามาดูต่อกระแสลมที่พัดพาความเย็นกันบ้าง นะครับว่าความเย็นมันจะมาด้วยกำลังที่ค่อนข้างแรงหรือค่อนข้างเบา นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบดูจากช่วงเช้าของวันนี้ เมื่อช่วงเช้ากระแสลมที่มาในระดับชั้นมรสุมจะเป็นกระแสลมจากทางตะวันออกค่อนทางเฉียงเหนือด้วยกำลังปานกลาง ใช่ครับด้วยกำลังปานกลางนะครับในช่วง 9 นาฬิกา ของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจะเป็นสเกลสีส้ม กำลังของแรงลมเนี่ยครับแถวทางขอนแก่นน่ะ ก็อยู่ที่ราวประมาณ 41 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ทางนครราชสีมาเนี่ยก็ประมาณ 38-39 กิโลเมตร แถวบุรีรัมย์ก็อยู่ราวๆประมาณ 17 ถึงไม่เกิน20 ต้นๆนะครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่ามีกำลังในระดับ อ่อนค่อนๆไปทางปานกลาง นะครับแต่ถ้าเรามาดูในวันพรุ่งนี้ กระแสลมชั้นมรสุมจะมีกำลังอ่อนลงอย่าง ชัดเจน แล้วก็ทิศทางของลมก็จะเริ่มมีการเปลี่ยน เป็นกระแสของลมที่ยกความชื้น นะครับก็หมายความว่าอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น อากาศเปลี่ยนแน่นอนนะครับในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ นะครับ 100% อากาศเปลี่ยนแน่นอนอาจจะมีครึ้มๆซะด้วยซ้ำนะครับเพราะจู่ๆอากาศเย็นอากาศก็จะเริ่ม มีความอบอุ่นขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของเรื่องของ กระแสลมที่หมุนตามเข็มนาฬิกาหรือที่เราเรียกกันว่าแอนตี้ไซโคล นะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา นะครับที่มันลงมาพาดผ่าน เข้ามาปกคลุมในประเทศไทยกดอากาศให้ทางประเทศไทยตอนบนนั้นแห้งแล้วก็จมตัว จึงส่งผลทำให้มีอากาศเย็น แต่ตั้งแต่พรุ่งนี้เช้าเป็นต้นไปแอนตี้ไซโคลนนั้นก็จะเคลื่อนตัว ลงบริเวณทางทะเลจีนใต้นะครับ ลงทะเลจีนใต้แอนตี้ไซโคลนก็จะไม่ได้กดอากาศแถวทางประเทศไทยแล้ว ก็หมายความว่ามีโอกาสที่ความชื้นจะยกตัวสูงขึ้น แล้วก็เพิ่มขยายตัวขึ้นนั่นเองนะครับ ก็อาจจะส่งผลทำให้ทางช่วง ภาคแถวภาคตะวันออกหรือว่าทางภาคใต้เนี่ยปริมาณของฝน ก็อาจจะกลับมาปกคลุมเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะทางภาคใต้ตามแนวชายฝั่งด้านรับมรสุม ก็ตั้งแต่แถวทางประจวบชุมพรระนองสุราษฎร์พังงาภูเก็ตกระบี่ นครศรีธรรมราชนะครับก็จะเกิดขึ้นกระจายตัวโดยทั่วไป ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนั้นๆที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของฝนฟ้าคะนองที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเรากลับมาดูในส่วนของ ความเย็นกันบ้างนะครับ พ่อแม่พี่น้อง FC บางท่านบอกว่าแอดมินช่วยเช็คในเรื่องของ ความเย็นให้หน่อย นะครับว่าบ้านฉันเนี่ยความเย็นเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันนะครับ แอดมินขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปดูในช่วง 8 นาฬิกาเลยก็คือประมาณช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับประมาณ 6 7 8 นาฬิกา จันทร์ที่ 12 นะครับเริ่มกันที่บริเวณทางช่วงภาคเหนือ แถวบริเวณทางเชียงรายนะครับก็คาดการณ์ว่าประมาณ 15 องศาเซลเซียส แถวทางช่วงแม่อายประมาณ 15 องศานะครับแล้วก็ทางแม่ฮ่องสอน ประมาณ 14 แล้วก็ แถวทางช่วงแม่สอดประมาณ 14 องศาเซลเซียสทางช่วงกำแพงเพชร ประมาณ 16 ทางสุโขทัยประมาณ 16 องศา ทางสวรรคโลกประมาณ 16 องศาจังหวัดอุตรดิตถ์ประมาณ 16 องศา แล้วก็ไล่มาดูต่อนะครับแอดมินขออนุญาตไม่เจาะลึกนะครับรายละเอียดยิบย่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ กินเวลานานเกินไปส่วนในเรื่องของฝนมันแทบไม่ค่อยมี นะครับพรุ่งนี้อาจจะมีหมอกที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยน ก็อาจจะมีหมอกเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับ ก็ใครที่สัญจรก็ขอให้ขับรถขับลาด้วยความระมัดระวัง ทีนี้ไปดูต่อทางลมเก่าลมสักนะครับก็อยู่ราวๆประมาณ 15-16 องศา แล้วก็แถวทางหนองใหญ่เนี่ยประมาณ 15ลมสักประมาณลมสักลมเก่าเนี่ยประมาณ 16แล้วก็ทางช่วงท่าพลก็ประมาณ 16ส่วนในตัว อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ก็อยู่ราวๆประมาณ 16 องศา เซลเซียสนะครับใครที่จะไปเที่ยวแถวภูทับเบิกนะครับ แล้วก็แถวทางวังชมพูก็ประมาณ16องศาเซลเซียสทางห้วยสแกก็ประมาณ16นาเฉลียงประมาณ16หนองไผ่16นะครับแล้วก็เพชรละคร16เนินสวรรค์18ไปดูต่อ นะครับแอดมินขออนุญาตไปดูต่อทางช่วงภาคอีสานนะครับเริ่มกันที่อีสานบน บริเวณจังหวัดเลย13องศานะครับแถวทางนาด้วง15องศา เชียงกลมอยู่ที่15องศาสังคม10อำเภอสังคม15นะครับแล้วก็ทางช่วงเวียงจันทร์ นะครับพี่น้องลาว15แล้วก็ แถวทางหนองคายก็ประมาณ15แถวเพน15นะครับพลพิสัย14แล้วก็ แถวทางทะโบกอยู่ที่ประมาณ15นะครับพี่น้องลาว ฝั่งลาวแล้วก็ทางบ้านโพ14ธนะอยู่ที่13องศาศรีวิไล14นะครับทางช่วงคำภู14พรเจริญ14สามแยกพิทักษ์15นะครับแล้วก็บ้านม่วง15องศา ศรีสว่างนะบ้านศรีสว่าง15องศาแล้วก็อำเภอ วานรนิวาส15องศาเซลเซียสนะครับ ทางโชคอำนวยครับอยู่ที่14องศาเซลเซียสนะครับทางบ้านแพงก็เช่นเดียวกันแล้วก็บ้านโนนสะอาดอยู่ที่15องศาเซลเซียสศรีสงคราม15องศา กุสุมาน15องศานะครับทางจังหวัดสกลนคร15องศาเซลเซียส จากนั้นนาแกแถวทางนาแกนะครับนาแกบ้านดงหลวงราวๆ15นะครับแล้วก็โพนดู ก็ประมาณ15องศาเซลเซียสกุชินาราย17นะครับ101 16แล้วก็ทางช่วงมหาสารคามแถวอีสานกลางนะครับก็อยู่ราวๆประมาณ16องศา ทางบ่อบืออยู่ที่16องศาเซลเซียสนะครับทางหนองสองห้อง16องศา จากนั้นไปต่อนะครับจักรา16องศาทางโคราชนะครับนครราชสีมา16องศานะครับอำเภอปักธงชัย16องศาเซลเซียสสีคิ้ว16นะครับสีคิ้วแล้วก็แถวทางลำตะคองเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 16-17 องศา ปากช่องสีคิ้วนะครับ ทางโนนสมบูรณ์16ทางอำเภอปะคำนะครับ อยู่ที่16องศาเซลเซียสทางอำเภอหนองกี่16อำเภอหนองหงอยู่ที่ประมาณ16องศา ห้วยแถลง16องศาแล้วก็ จังหวัดบุรีรัมย์พวกนี้นะครับอุณหภูมิสูงขึ้นแล้วนะครับอากาศอบอุ่นขึ้นแล้วอากาศเปลี่ยนนะครับ16องศา ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับใส่เสื้อกันหนาวกันมาหลายวัน พวกนี้ก็อาจจะใส่เสื้อกันหนาวน้อยลงแต่ก็ยังใส่กันอยู่นะครับเพราะว่า16องศาก็ยังถือว่ายังมีควันออกปากอยู่พอสมควร นะครับแต่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ อากาศมันเริ่มมีแนวโน้มกราฟไปในทางที่ดีแล้วนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยกระสัง 16 นะครับสุรินทร์17 แล้วก็ทางขุขันธ์17 ขุนหาญครับ 17 องศาเซลเซียสทางศรีสะเกษนะครับ ทางอีสานล่างนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 17 องศากันทรลม 17 แล้วก็จังหวัดอุบล 17 นาจรวย 17 นะครับ ตอนนี้อากาศเย็น ก็ทำให้แอดมินนั้นก็จะไอเรื่อยนะก็ต้องกราบขออภัยด้วยบางทีมันอ่านแล้วมันสะดุดนะครับ แล้วก็ทางภาคกลางนะครับกันบ้างเริ่มกันที่นครสวรรค์ 17 นะครับทางอุทัยธานี 17 นะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ชัดเจนแล้วครับชัดเจนประมาณ 99% แล้วกันนะครับแอดมินฟันธง 99% พรุ่งนี้อุณหภูมิสูงขึ้นแล้วนะครับเพราะว่า หลายๆปัจจัยที่มันบ่งชี้แล้วไม่ว่าจะเป็นแอนตี้ไซโคลนก็ดีที่มัน ผ่านประเทศไทยเราไปแล้วแล้วก็บริเวณความกดอากาศสูงที่ มันบ่งชี้ถึงเฉดสีได้ชัดเจนว่ามันมีกำลังอ่อนลง แล้วก็กระแสของลมในระดับบนที่มีกำลังอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด นะครับทุกอย่างมันบ่งชี้ไปหมดแล้วว่าอุณหภูมินั้นจะสูงขึ้นจะมีอากาศที่อบอุ่นขึ้นนะครับ พระนครศรีอยุธยาครับ20 องศานะครับแล้วก็ทางกาญจนบุรี 18 องศา ทางท่ามะกา 18 นะครับทางนครปฐม 19 โพหัก 18 แล้วก็ทางราชบุรีอยู่ที่ 18 ทางสมุทรสาคร 19 สมุทรปราการ 20 นะครับแล้วก็ทางกรุงเทพ 20 องศาเซลเซียสนะครับ ไปดูต่อนะครับทางห้วยปลู 18 ทางศาลายา 19 อ้อมน้อย 19 นะครับแล้วก็ทางไทรน้อย 19 ปากเกร็ด 19 นนทบุรี 19 หนองโพ 18 แล้วก็เจ็ดเสมียนอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสนะครับ บางเสาธงนะครับก็อยู่ที่ 18 องศาเซลเซียส ทีนี้ภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันออกฉะเชิงเทรานะครับ 19 องศา แล้วก็ทางพนมสารคามอยู่ที่ 19 องศา บ่อทอง 19 หนองใหญ่ 19 นะครับ แล้วก็ปลวกแดง 20 นิคมพัฒนา 20 นะครับแล้วก็สัตหีบ 22 ระยอง 21 โป่งน้ำร้อน 18 นะครับโป่งน้ำร้อนมะขาม 20 จันทบุรี 20 แหลมสิงห์ 22 ขลุง 21 นะครับ ทางบ่อไร่ 20 แล้วก็ทางแดนชุมพร 20 ชำลากอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียส บางสะพานหินอยู่ที่ 23 องศา เซลเซียสนะครับ แล้วก็ไปดูต่อทางภาคใต้กันบ้างนะครับทางเพชรนะครับเพชรบุรีพวกนี้ 19 องศา แถวทางหัวหินชะอำก็อยู่ราวๆประมาณ ชะอำ 20 หัวหิน 21 นะครับแล้วก็ทางช่วงปึกเตียน เดี๋ยวขอดูปึกเตียนก่อนปึกเตียนก็อยู่ราวๆประมาณนี้แหละประมาณ 20 21 นี่แหละนะครับพื้นที่มันใกล้กัน แล้วก็ทางกุยบุรี 21 ประจวบ 23 ทับสแก 23 นะครับ ทางชุมพร 22 นะครับ หลังสวน 21 แล้วก็ ทางสุราษฎร์ 23 ดอนสัก 26 สิชล 26 นะครับ อากาศกำลังสบายเลยนะครับ ช่วงเช้าของทางภาคใต้นี่ ลมก็เย็นนะครับ ฝนก็อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ พี่น้องชาวเรือชาวประมงก็เดินเรือด้วยความระมัดระวัง เพราะว่า ปัจจัยที่กดอากาศทำให้ฝนไม่เกิดนั้นมันอ่อนลงแล้วนะครับ ฝนมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้ ทางทุ่งใหญ่ 22 นะครับ เขาพนม 22 กระบี่ 23 แหลมสัก 23 นะครับ แล้วก็ทางพังงา 24 ภูเก็ต 25 ทางสิเกา 24 นะครับ แล้วก็ ละงู 24 24 นากะ 24 นะครับ นากะมาเลเซียนะครับ แล้วก็ทางยะลา 22 สะบ้าย้อย 23 เทพา 23 นาทวี 23 คลองแงะ 24 หาดใหญ่สงขลา หาดใหญ่สงขลา 26 แล้วก็ทางช่วงหาดใหญ่ 23 นะครับ อุณหภูมิแถวนี้ค่อนข้างต่างกันสุดขั้วอยู่นะครับ ต่างกันประมาณ 3 องศากันเลยทีเดียวนะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพเป็นพิเศษนะครับสำหรับทางช่วงหาดใหญ่สงขลา ครับอุณหภูมิต่างกันเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ทางสุไหงโกลก 23 เบตง 21 องศานะครับ ก็อันนี้เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็เตรียมพร้อมรับมือนะครับสำหรับสภาพอากาศที่จะ เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลยทั้งหมดสำหรับการอัปเดตกับผมแอดมินรุต สิทธิคนจน สวัสดีครับ